อันนี้ก็ หมดจากเลย
ทุกคนเจอรถขนถ่าน โอ้โหแบบ รถไถนี่คุ้มมากเลยอ่ะ คันเดียวอ่ะ ถ่านใหม่อย่างกันเนี่ย
ไม่ก็
ไม่อย่างก็
ไม่ก็
ไม่กอ อ๋อเผาเองหมดเลย เผาแล้วก็เอามาขาย กระสอบจักกีบเนี่ย
70
70 กีบ
70,000
อ๋อ70,000
70,000
อ๋อ70,000 กีบ ก็คือขายให้ร้านค้าในหนองเขียว
แม่นแหละ
อ๋อ เผากันสองคนนี่บ่ คือเก่งแท้ โอ้ โห เขาบอนิยมใส่แก๊สบ่
แม่นแหละ
เขายังใส่
แก๊สแพง
อ๋อแก๊สแพง
นะ
โอ้ เก่งมากเลยทุกคน สองคนตายาย โอ้ เนี่ย ทุกคนดูนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย โอ้โห สุดยอด เออ นี่มื้อนี้สิขายหมดบ่เนี่ย
เมื่อโดมีคนสร้างอยู่หน้านี่
อ๋อ มีคนสั่งอยู่
คนสร้างอยู่เขาจะเอา50เป่า
โอ้ 50ใบ50 ถุง
แล้ว 50ถุง
โอ้ มีคนสั่งทุกมื้อทุกวัน
แม่นเลย
โอ้
สั่งทุกมื้อ
ก็ต้องเผาให้ท่านแม่นบ่ <laughs> โอ้ คือเก่งแท้ นี่รถไถนี่ดัดแปลงเองบ่หรือว่ามันเป็นจังสี่อยู่แล้ว
ซื้อเอาเขาแต่งมาแต่ไทย
อ๋อเขาแต่งมาจากไทยแล้ว
แม่นะเขาแต่งมาแต่ไทยนะของบริษัทคูโบต้า
โอ้ อ๋อ มันเป็นจังสี่มาเลย โอ้
จักรจันทร์ไทยคูโบต้าของบริษัทคูโบต้า
อ๋อ Make in Thailand ทุกคนเนี่ย Make in Thailand โอ้ สินค้าคุณภาพ นี่รถจากประเทศไทยทุกคน
รถจากประเทศไทย
เออ โอ้ อ๋อ นี่วิธีการมัดใช่ไหม อ๋อ จะเอาออกบ่
แม่นแหละ
อ๋อ เก่งเนาะสองคนตายายเนี่ย โอ้
ได้สบายดี
ทุกคน โคตรเก่งเลยอ่ะ สองคนตายายอ่ะ เก่งมากเลย <laughs> เออ
อาทิตย์มื้อวันเสาร์อันก็มาส่งรถหนึ่ง
เนี่ย เหรอ
ยัง
อ๋อ
อยู่คนยังอยู่
ยกเองเองบ่เนี่ย <laughs> อืม
จ้า
โอ้
ก็
นี่คุณตานี่72แล้วนะทุกคน แล้วคุณยายเท่าใดเด้อ
ใหญ่50ปลาย
50ปลายอ๋อคุณ
50 59ปี
โอ้59อืม โอ้ คือเห็นแล้วอึ้งเลยอ่ะทุกคน กระสอบละ7,000 กีบ
ร้อยกระสอบ
นี่ได้นับบอลเนี่ยทางรถนี่กี่เต๋ากี่ถุง
ร้อย
100 ถุง โอ้ปัดโท
ไม่อันนี้ลูกนี้
ลุงนี่79เลยยังแข็งแรงอยู่เนาะ เออ นี่น้ำบานอยู่กันจักคนเนี่ย มีลูกมีหลานอยู่น้ำบอลเนี่ย
ลูกหลานเฮ็ดธุรกิจอยู่ในเมืองใหญ่
อ๋ออยู่กันสองคนตายายบ่
แม่น่ะ
โอ้ยเอาเงินไปเก็บใส่เบิร์ด
เอาไว้ให้หลานไปเรียนโอ้
อ๋อไว้ให้หลานไปโรงเรียน
หลานไปเรียนต่อปริญญาตรีปริญญาโทแล้วบัดมายามบัดตายาย
โอ้ส่งลูกหลานเรียนปริญญาตรีปริญญาโทแล้วบ่
ก็อัน บัดลูกหลานไปเรียนมาแล้วตายายบ่มีเงินให้แล้วตายายบ่สบายใจ
อ๋อ
พ่อแม่เขาส่งเรียนอยู่แต่ว่า
แต่ตายายก็อยากจะซอยน้ำ
บัดหลานมายามแล้วก็ต้องมี
ต้องมีให้ลูกให้หลาน
นั่น
อ๋อ โอ้ย
ลูกเขาก็บ่ให้เฮ็ดไปลักเฮ็ด
ลูกไม่ให้เฮ็ด ลูกบ่ให้เฮ็ดแต่ลักเฮ็ดก็คือ ถ้าภาษาไทยคือลูกไม่ให้ทำแต่พ่อแม่อยากทำเอง
นั่นแหละ
โอ้
มีเงินเยอะแล้ว
เออ โอ้โห อึ้งอึ้งอึ้ง ขับรถขายสองคนตายายในเมืองหนองเขียวทุกคน กรรมกรกระจ้างยาก
ไม่มี
บ่มี
บ่มี
อ๋อ
เอาตึงป้อนนึกไม่เอานี่นะ เอาสิบตัวนี้แหละ เอา10เป่าก็ได้
คนขายถ่านก็ต้องเปื้อนนะเนาะ
แม่นแหละ
เออ ขายถ่านก็ต้องเปื้อนแหล้ว
ลูกงามก็บ่งามนะเพิ่น
เออ ไหนไหนย่ายนั่งตรงไหน
ยายนั่งนี่
อ๋อตรงนี้บ่
เพื่อน
อ๋อแล้วไฮต้าครับตรงนั้น
ดู
อ๋อต้องเฮ็ดจังซี่บ่
แม่นน่ะ
อ๋อ โอเค
ซื้อรถนี้ซื้อนำบริษัทโปโกต้า
ฮะ เออ
ซื้อรถนี่น่ะ
จำได้บ่สื่อจักกีบ
ซื้อ เมื่อวันที่15เดือน5ปี2024ซื้อรถเนี่ย
จักกีบ จักละจักแสน
150
150 ล้าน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 กีบ
เรามาส่งถึงหนองเขียวเลยบ่ ถึงเลย คันเนี่ย150 ล้านกีบ
นั่นน่ะ
โอ้หาเงินกันเองเลยบ่ โอ้เก่งเก่งเก่ง โอ้
คืออีก2 เดือนได้ทุนคืนแล้ว
2 เดือนทุนคืนพัดท่อ โอ้ขอบใจหลายบ๊ายบายเด้อ <laughs> เก่งเก่งเก่ง สุดยอด ในความมานะเก่งจริงๆ